สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้อง พี เค และน้อง เอส ที นะครับ เรามีของเล่นที่จะรีวิวกันตรงนี้ก็คือ Soft Elastic เป็นปืนนะครับที่จะใช้ยิงนะครับ แต่ลูกกระสุนจะเป็นถ้าจับดูซอฟต์จริงๆนะครับ นุ่มมากเป็น ตัวฟองน้ำแล้วใส่หัวพลาสติกปลอมนะฮะเป็นเป็นหัวกระสุนปลอมนะเนาะ อืมแล้วก็ตัวปืน สีเหลืองสีสันน่ายิงน่าใช้นะฮะ แล้วก็จะมีตัวแว่นตานะครับผมแว่นตานี่จะเท่เลยอ่ะใครจะเป็นคนแกะครับ เอส ที แกะนะครับตอนนี้นี่ก็จะเป็นแว่นตาของเขานะครับเราให้ เอส ที ใส่ให้ดู แต่อันนี้น่าจะเป็นเด็กโตนิดนึงเพราะแว่นตาจะใหญ่เกินไปนะฮะไหน เอส ที ลองใส่ให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ อ่าลองใส่ดูนะ อึ๊บโอ้ใหญ่เกินไปล้นเลย อ่าตัวลูกกระสุนเป็น เป็นฟองน้ำนะฮะ ตัวลูกกระสุนเป็นฟองน้ำที่นิ่มนะครับ เราจะเก็บไว้ในนี้ก่อนนี่ก่อนอื่นเราเก็บไว้ในนี้แต่ถ้าลูกที่จะยิง เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราจะดึงด้านหลังดึงด้านหลังสิครับ เอส ที ดึงออกนั่นเดี๋ยวแป๊บนึงการยิงนะครับ เอส ที จะดึงด้านหลังออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ลูกกระสุนตรงนี้นะครับอ่าใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ แล้วก็เล็ง เล็งไปที่เป้านะฮะ เอส ที ยิงไปที่ตรงนู้นนะครับ ด้านนี้ อ่ายิงสิยิงเลย มีแรงไหม มาไหนลองดูสิครับ นี่นะครับยิงอย่างนี้นะครับ เอ่อดึงด้านหลังออกเสียบกระสุนเข้าไปแล้วก็ยิง โอเคนะฮะ แรงนิดนึงนะครับ เด็กๆถ้าเล่นอุปกรณ์ปืนนะครับห้ามยิงใส่กันนะครับนี่คือคำเตือนสำคัญเลยห้ามเด็กยิงใส่กัน แต่เราสามารถ ยิงใส่เป้าได้นะครับแต่ห้ามยิงใส่สัตว์ด้วยนะห้ามรังแกสัตว์นะครับเด็กๆไหนเรายิงอย่างนี้ อืมได้ละโอเคนะครับ สนุกดีสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับ